นางแก้วเกิดมาช่างอาภัพตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนหมาเพราะสวรรค์นั้นลิขิตทำไมอัปลักษณ์ไม่ต้องตาเลยเป็นจุดอับแห่งความรักของแก้วมณี
แต่ข้ากลับไม่คิดอย่างนั้น
พระปิ่นแก้ว
โอ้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  โอ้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 
นี่เจ้าฤาษีชีภัย และเด็กอีกคนล่ะ
มนุษย์เกิดมามีกรรมกำหนด เป็นตายแล้วแต่ชะตา ในยามนั้นข้าสุดวิสัยที่จะคว้าทัน แต่ข้าเชื่อว่า ลูกของแก้วหน้าม้า ต้องมีบุญบารมีถึงได้มาเกิดในท้องของแก้วมณีศรีอาชาที่เป็นหลานข้า ผู้มีแต่เมตตาเป็นที่ตั้ง
เจ้าเชื่ออย่างนั้นเหรอ
ข้าเชื่อในกรรม ทำดีย่อมได้ดี
งั้นก็รีบเอาเด็กฝาแฝดนี่ไปส่งคืนให้นางแก้วหน้าม้าเถอะ ข้าไม่ชอบเด็ก
โชคดีที่พระฤาษีผู้ทรงคุณ รับพระกุมารีฝาแฝดนี้ไว้ได้ทันการ อาถรรพ์พระเวทอัคคีของท้าวกาลราชก็สิ้นไปแล้ว ต่อไปนี้ มิถิลาคงจะมีแต่ความสงบสุข พระปิ่นสินชัย พ่อคิดว่าจะให้เจ้ากลับไปครองโกสุมพิสัย
หม่อมฉันจากโกสุมพิสัยมานาน หากพระปิ่นสินชัยกลับไปครองเมืองโกสุมพิสัย หม่อมฉันจะขอตามลูกไปด้วยเพคะ
เสด็จแม่ต้องไปกับลูก เราสองแม่ลูกไม่ได้อยู่ด้วยกันมานาน ลูกจะอยู่กับเสด็จแม่ ดูแลเสด็จแม่ไปจนกว่าจะหาไม่พระเจ้าค่ะ
ไปเถอะพระปิ่นสินชัย ไม่ต้องห่วงมิถิลาแล้ว พระปิ่นแก้วจะได้ขึ้นครองมิถิลาต่อจากเสด็จพ่อได้เป็นเมืองพี่เมืองน้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขหลังจากที่เจ้าอภิเษกแล้ว
ลูกจากพิเศษสุวรรณดาราขึ้นเป็นพระมเหสีฝ่ายขวา กันหาชนีเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้าย ชิดเชย
เพคะ
ข้าจะรับเจ้าไว้เป็นข้าบาทบริจาริกา
เป็นพระกรุณาต่อหม่อมฉันยิ่งเพคะ
ท่านอมาตย์
พระเจ้าค่ะ
จัดให้มีการอภิเษกให้เกริกไกรที่สุด มีใบบอกแจ้งความไปยังจตุรัสนคร ว่าข้า จะนับฐานะสุวรรณดารากับกันหาราชนี อย่างลูกของข้า ไม่ใช่แค่สะใภ้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ หากรักจะกินแห้ว ก็ต้องมองให้ลึกลงไปในเนื้อแห้วนะพระเจ้าค่ะ หาส่วนดีๆของแห้วให้พบ เมื่อพบแล้ว ก็จะมีความสุข กับการเสวยแห้วพระเจ้าค่ะ
นี่พระเจ้าค่ะ แห้ว พวกเกล้ากระหม่อมเตรียมไว้ถวายพระองค์พระเจ้าค่ะ
ก็จริงสินะ ในแห้วก็มีส่วนดีของมัน ก็เหมือนกับความผิดหวัง ที่มีสิ่งสอนใจให้รู้ ว่าความรัก เป็นสิ่งที่ยื่นโยนให้ใครไม่ได้ สุวรรณดาราโยนมาลัยให้ข้า แต่นางไม่ได้โยนความรักมาให้ข้าด้วย แห้วนี่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
เสวยอีกสิพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
พี่หญิงเพคะ พรุ่งนี้จะถึงวันอภิเษกแล้ว พระปิ่นสินชัยเสด็จมาหวังจะพบพระพักตร์พี่หญิง แต่ข้าบอกว่าพี่หญิงบรรทมอยู่ พระองค์ก็เลยเสด็จกลับไป มีรับสั่งให้นำเครื่องยศพระมเหสีมาถวายพี่หญิงเพคะ หม่อมฉันดีใจที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ที่แล้วมาพี่หญิงทรงประทานอภัยให้แก่หม่อมฉัน หม่อมฉันขาดที่พึ่ง ก็หวังจะฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่หญิง ในฐานะพระชายา ขอได้เมตตาหม่อมฉันด้วยนะเพคะ
กันหาราชนี พวกเจ้าออกไปก่อนเถอะ ข้าอยากอยู่คนเดียว
เพคะ
จะถึงเพลาตามพระฤกษ์แล้ว ท่านอมาตย์
พระเจ้าค่ะ
ให้ท่านราชครูเริ่มพิธีได้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พระปิ่นสินชัย ระงับอาการของเจ้าซะบ้างเถอะ คราวนี้เจ้าจะได้อภิเษกจริงๆแม่ก็พลอยตื่นเต้นไปกับเจ้าด้วย
พระเจ้าค่ะ เอ๊ะ
สุวรรณดาราล่ะ ให้ใครส่งเสลี่ยงไปรับสุวรรณดาราหรือยัง
ส่งไปแล้วเพคะ คุณท้าวเรืองไรนำเสลี่ยงไปเชิญเสด็จพระธิดาด้วยตัวเองเลยเพคะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพคะ องค์เหนือหัวเพคะ
คุณท้าวเรืองไลเกิดอะไรขึ้นทำไมทำหน้าตาอย่างนั้น
ใช่ พระมเหสีมีรับสั่งให้นำขบวนเสลี่ยงไปรับสุวรรณดารามาเข้าพิธีอภิเษกไม่ใช่เหรอ
ใช่เพคะ หม่อมฉันก็ไปรับแล้วเพคะ แต่ คือ
มีอะไรคุณเท้า
หม่อมฉันไม่พบพระธิดาสุวรรณดาราเลยเพคะ
แก้วมณีหน้ามา
สุวรรณดาราโยนมาลัยให้ข้า แต่นางไม่ได้โยนความรักมาให้ข้าด้วย แห้วนี่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
สวยอีกสิพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
พี่หญิงเพคะ พรุ่งนี้จะถึงวันอภิเษกแล้ว พระปิ่นสินชัยเสด็จมาหวังจะพบพระพักตร์พี่หญิง แต่ข้าบอกว่าพี่หญิงบรรทมอยู่ พระองค์ก็เลยเสด็จกลับไป มีรับสั่งให้นำเครื่องยศพระมเหสีมาถวายพี่หญิงเพคะ
พระเจ้าค่ะ หากรักจะกินแห้ว ก็ต้องมองให้ลึกลงไปในเนื้อแห้วนะพระเจ้าค่ะ หาส่วนดีๆของแห้วให้พบ เมื่อพบแล้วก็จะมีความสุข กับการเสวยแห้วพระเจ้าค่ะ
นี่พระเจ้าค่ะ แห้ว พวกเกล้ากระหม่อมเตรียมไว้ถวายพระองค์พระเจ้าค่ะ
ก็จริงสินะ ในแห้วก็มีส่วนดีของมัน ก็เหมือนกับความผิดหวัง ที่มีสิ่งสอนใจให้รู้ ว่าความรัก เป็นสิ่งที่ยื่นโยนให้ใครไม่ได้
ไม่ต้องห่วงมิถิลาแล้ว พระปิ่นแก้วจะได้ขึ้นครองมิถิลาต่อจากเสด็จพ่อได้เป็นเมืองพี่เมืองน้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขหลังจากที่เจ้าอภิเษกแล้ว
ลูกจากพิเศษสุวรรณดาราขึ้นเป็นพระมเหสีฝ่ายขวา กันหาชนีเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้าย ชิดเชย
เพคะ
ข้าจะรับเจ้าไว้เป็นข้าบาทบริจาริกา
เป็นพระกรุณาต่อหม่อมฉันยิ่งเพคะ
ท่านอมาตย์
พระเจ้าค่ะ
จัดให้มีการอภิเษกให้เกริกไกรที่สุด มีใบบอกแจ้งความไปยังจตุรัสนคร ว่าข้า จะนับฐานะสุวรรณดารากับกันหาราชนี อย่างลูกของข้า ไม่ใช่แค่สะใภ้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
นางแก้วเกิดมาช่างอาภัพตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนหมาเพราะสวรรค์นั้นลิขิตทำให้อัปลักษณ์ไม่ต้องตาเลยเป็นจุดอับแห่งความรักของแก้วมณี
แต่ข้ากลับไม่คิดอย่างนั้น
พระปิ่นแก้ว
นี่เจ้าฤาษีชีภัย และเด็กอีกคนล่ะ
มนุษย์เกิดมามีกรรมกำหนด เป็นตายแล้วแต่ชะตา ในยามนั้นข้าสุดวิสัยที่จะคว้าทัน แต่ข้าเชื่อว่า ลูกของแก้วหน้าม้า ต้องมีบุญบารมีถึงได้มาเกิดในท้องของแก้วมณีศรีอาชาที่เป็นหลานข้า ผู้มีแต่เมตตาเป็นที่ตั้ง
เจ้าเชื่ออย่างนั้นเหรอ
ข้าเชื่อในกรรม ทำดีย่อมได้ดี
งั้นก็รีบเอาเด็กฝาแฝดนี่ไปส่งคืนให้นางแก้วหน้าม้าเถอะ ข้าไม่ชอบเด็ก
โชคดีที่พระฤาษีผู้ทรงคุณ รับพระกุมารีฝาแฝดนี้ไว้ได้ทันการ อาถรรพ์พระเวทอัคคีของท้าวกาลราชก็สิ้นไปแล้ว ต่อไปนี้ มิถิลาคงจะมีแต่ความสงบสุข พระปิ่นสินชัย พ่อคิดว่าจะให้เจ้ากลับไปครองโกสุมพิสัย
หม่อมฉันจากโกสุมพิสัยมานาน หากพระปิ่นสินชัยกลับไปครองเมืองโกสุมพิสัย หม่อมฉันจะขอตามลูกไปด้วยเพคะ
เสด็จแม่ต้องไปกับลูก เราสองแม่ลูกไม่ได้อยู่ด้วยกันมานาน ลูกจะอยู่กับเสด็จแม่ ดูแลเสด็จแม่ไปจนกว่าจะหาไม่พระเจ้าค่ะ
ไปเถอะพระปิ่นสินชัย